ใครที่หิวแล้ว มือสั่น ใจสั่น เวียนหัว เหงื่อออกเหมือนจะเป็นลม นี่คือสัญญาณอันตรายที่คุณกำลังมีภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือเรียกว่าอาการน้ำตาลตก มาดูวิธีเช็คอาการและวิธีแก้ที่ถูกต้องแบบง่ายๆกันนะครับ ถ้าเราเริ่มมีอาการแล้วอยากรู้ว่าน้ำตาลตกจริงไหม ให้ลองตรวจน้ำตาลปลายนิ้วก่อนเลย ถ้าค่าที่ออกมาน้อยกว่า เจ็ดสิบ นี่คือสัญญาณเตือนจากภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ องค์กรโรคเบาหวานของอเมริกา ให้แนะนำวิธีแก้เบื้องต้นที่เรียกกฎ สิบห้า สิบห้า ไว้ตามนี้ครับ ถ้าเรามีอาการและยังรู้สึกตัวอยู่ ให้หาของหวานหรือน้ำหวานปริมาณ สิบห้ากรัมเข้าร่างกาย แนะนำตามนี้เลยครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ทานพร้อมกันหมดทุกอย่างนะ หลังจากนั้นให้เรารออีก สิบห้า นาที แล้วลองตรวจซ้ำดูใหม่อีกรอบว่าระดับน้ำตาลต่ำกว่า เจ็ดสิบ ไหม แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องวัดน้ำตาลก็ไม่เป็นไรครับ ให้ดื่มน้ำหวานตามที่บอกนะ แล้วนั่งพักสัก สิบห้า นาที ดูว่าอาการดีขึ้นไหม เซฟคลิปนี้เก็บไว้เอาไว้เช็คตัวเองจะได้ไม่ลืมครับ